ทที่ สอง การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ ความหมายของข้อมูลขนาดใหญ่ คุณลักษณะของ Big Data ประโยชน์ของ Big Data ตัวอย่างการใช้ข้อมูล Big Data ประเภทของ Big Data และการจัดการโครงสร้างข้อมูลขนาดใหญ่ ความหมายของข้อมูลขนาดใหญ่ ความหมายของข้อมูลขนาดใหญ่ คือจำนวนข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มหาศาลเกินกว่าขีดความสามารถในการประมวลผลของระบบฐานข้อมูลธรรมดาที่จะรองรับได้ คุณลักษณะของ Big Data ปริมาณ ความหลาก ความถูกต้อง ความเร็ว ความแปรผัน คุณค่า ประโยชน์ของ Big Data การนำข้อมูลมาปรับปรุง การนำข้อมูลภัยพิบัติจากธรรมชาติ การนำข้อมูลมาสร้างนวัตกรรม ตัวอย่างการใช้ข้อมูล Big Data หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ สอง สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า สาม ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน สี่ การเรียนรู้ของเครื่องจักร ห้า การทำงานของข้อมูลขนาดใหญ่ ประเภทของ Big Data และการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ ประเภทของ Big Data หนึ่ง ข้อมูลแบบมีโครงสร้าง สอง ข้อมูลแบบกึ่งโครงสร้าง สาม ข้อมูลแบบไม่มีโครงสร้าง การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูล สอง การเข้าถึงจัดการ และการจัดเก็บข้อมูล สาม ตัดสินโดยใช้ข้อมูล